กลูกลูกกลูสวัสดีครับ อยู่กับ SIT THE GAME กันอีกเหมือนเดิม ในปี 2024 ในปีนี้ก็อาจจะมีระบบอะไรต่างๆ มากมาย แต่ในคลิปวิดีโอวันนี้ ผมจะเอาไอ้ตัวระบบเก่ามาให้ดูว่า เผื่อเฮ้ย เหมือนจะไม่มีคนใช้เลย อาจจะลืมเลือนกันไปแล้ว ระบบแบกศพนะครับ ไม่ว่าจะเอาไปใช้story ลักพาตัว หรือเอามาใช้ในบทบาทต่างๆ ในเซิร์ฟเวอร์เนาะแบบแบกศพ เฮ้ยศพมีคนศพอยู่ข้างทาง เราก็แบกศพกลับไปที่โรงพยาบาล ให้คุณหมอเขาช่วยเหลือ คนนั้นอะไรอย่างเงี้ยสามารถเล่นบทบาทได้หลากหลายนะไอ้ระบบตัวเนี้ย การใช้ระบบเนี้ยแบกศพหรือว่าใช้ระบบแบกคนเข้ากระเป๋า เราต้องมาซื้อก่อน สถานที่ในการซื้อก็จะอยู่ที่ไชน่าทาวน์เมือง SF เปิด GPS ก่อนเลยนะ กด GPS ครับ ค้นหาสถานที่ สถานที่ต่างๆ เลือกหาคำว่าไชน่าทาวน์ที่เป็นสถานที่ในเมือง SF จุดขายนั่นเอง มันจะเป็นจุดขายของกระเป๋าแบกศพ นี่ไง พามาแล้ว GPS เดินลงไปข้างล่างครับ นี่ อยู่ข้างในเลยมันจะ เหมือนเป็นพื้นที่ลับนะไอ้ตรงเนี้ยแต่ก็ไม่ได้ลับมี GPS พามานะ ให้เรากด N เพื่อซื้อหรือว่ากดปุ่มอะไรก็ได้ กดซื้อได้เลยนะ ราคา 3,000 บาท ผมจะซื้อมาเยอะๆเลย จุได้ประมาณ 6 กระเป๋าครับนะ ประมาณนี้ ราคา 3,000 บาท แพงนิดนึง แต่ก็ คุ้มค่าอยู่นะ แล้วก็ใช้คำสั่งทับ BAG เพื่อเปิดกระเป๋าแบกศพ มันจะมีบอกจำนวนศพนะครับ แล้วก็การยกเลิกแบกศพ ไอเมนูแรกเนี่ยก็คือเมนูในการแบก ไป เดี๋ยวเราไปใช้งานกันให้ดูเลย ว่าเป็นยังไง ไป let's go
เอาครับ เดี๋ยวเราจะหาขับรถตู้หาเหยื่อทดลองครับ เราจะใช้กระเป๋าแบกศพตัวนี้ ลักพาตัวคนแล้วเอาไปทิ้งน้ำ เจอเหยื่อแล้วเจอเหยื่อแล้ว นี่ไง นี่ไง นี่ไงเหยื่อของเรา เจอเหยื่อของเราแล้ว เราก็จะมาทับกระเป๋าแบก BAG แล้วเราก็ใช้กระเป๋า แบกศพ แล้วเราก็จะพาไปลงน้ำ <laughs> ไปครับไม่มีใครรู้ครับ เอาละภารกิจของเรา ปล่อยสะพานดีกว่าเราไม่เอาลงน้ำเอาไปปล่อยสะพานนะ ปล่อยสะพานตรงนี้ นะครับ แล้วพาตัวมา เราจะเอาไปใช้บทบาทเรียกค่าไถ่ก็ได้แต่เราต้องมีบทบาทที่แน่นอนนะ แล้วเราก็ทับ BAG ครับ แล้วก็ยกเลิกการแบกครับ เฮ้ยไม่ล่วงโอ้ ล่วงมาแล้วนั่นแหละ <laughs> แล้วเราก็ไปครับ ไปหาเหยื่อคนร้ายต่อไปดีกว่า ถ้าหากว่า คนที่โดนแบก เขาไม่ยอมรับเขาก็จะไม่ขึ้นกระเป๋าแบกศพมานะ แล้วเวลาเราแบกคนอื่นอยู่เนี่ย มันจะไม่เห็นชื่อไม่โผล่ ประมาณนั้นเลย เฮ้ยคนเยอะโอ้แถวนี้ <coughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ มีใครอยากไปเที่ยวไหมครับ ผมจะพาไปเที่ยวครับมีใครอยากไปเที่ยวไหม หมอไปเที่ยวไหมครับหมอไปเที่ยวไหม เอาบอกเดี๋ยวก็รู้สิ ไปหรือเปล่า ไปนะ ไป ไปครับ ไปกันดีกว่า <laughs> ได้แล้ว ลักพาตัวคนไปปล่อยในแม่น้ำ เอาละครับ ภารกิจของเรานั้นแยบยล ถามว่าเที่ยวไหมโอ้โห ง่ายง่ายถามแค่ว่าเที่ยวไหม ไป ไปก็ไปปะ พาลงน้ำเลย คือแบบคนในเซิร์ฟนี้บอกอะไรว่าง่ายนะ หลอกง่ายมาก คนในเซิร์ฟเวอร์ Morgan City เนี่ยหลอกง่ายง่าย เราก็จะพามาเที่ยวสมใจอยาก ยกเลิกการแบกแบบ เรียบร้อยครับ <laughs> หาเหยื่อรายต่อไป ลุยกันเลย
เหยื่อรายต่อไปไม่มีแล้ว คลิปนี้จบแล้วครับ นี่แหละคือระบบแบกศพ จะใช้ในบทบาทต่างๆก็แล้วแต่เราพาเพื่อนพาพี่พาน้องขึ้นหลังอะไรก็ได้ เพื่อเตือนแบบว่าใครหลงใครลืมว่ามันมีระบบนี้นะ เอ้ยอ้าวมันมีด้วยเหรอบางคนก็ถามเฮ้ยมีด้วยเหรอครับ ก็รู้นะครับใครยังไม่รู้ก็รู้ไว้ และก็ เดี๋ยวมีอัปเดตต่างๆเข้ามาอีกในเซิร์ฟเวอร์เนาะ รอชมเลยนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ชวนเพื่อนเข้ามาดูด้วยกันนะครับ แค่กดติดตามก็ดีและดีใจแล้วนะครับ 2024 นี้เดี๋ยวจะ ไม่รู้ว่าจะได้ทำหยุดลง YouTube บ่อยๆไหมเพราะว่าทำแต่ คลิปสั้น ลงซะส่วนใหญ่YouTube นานๆ คลิปอาจจะไม่ค่อยได้ลง ซะบ่อยแต่ก็ลงทุกครั้ง นานๆที 2 วันลงที 3 วันลงทีอะไรก็ว่าไป แล้วก็ห้ามพลาดนะครับเร็วๆนี้ก็จะมีงานวันเด็กเข้ามาอีก กิจกรรมอาจจะเยอะหรือน้อยรอชมเลย